ความดันโลหิตสูง ภัยร้ายที่มองไม่เห็น กระเทียมช่วยได้ ความดันเป็นโรคที่มักไม่แสดงอาการ แต่ค่อยๆทำร้ายหลอดเลือดและหัวใจ จนนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนอย่างโรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง ซึ่งมีอันตรายจนถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งความดันสูงพบมากถึงหนึ่งในห้าของคนไทย โดยมีปัจจัยกระตุ้น เช่น ความเครียด โรคอ้วน และพักผ่อนน้อย แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการดูแลสุขภาพให้ดีด้วยสารอาหารอย่างกระเทียมที่ดีต่อหลอดเลือดและหัวใจ ด้วยอะลิซินที่เพิ่มความยืดหยุ่น และขยายหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิต เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องหลอดเลือด และเซลล์หัวใจไม่ให้ถูกทำลาย ลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ในเลือด ซึ่งส่งผลต่อความเสี่ยงโรคหัวใจ และหลอดเลือด เสริมด้วยกรดไขมันดี จากปลาซาร์ดีน แมคเคอเรล และแอนโชวี ที่ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ด้วยโอเมก้า สาม ลดการก่อตัวของคราบพลัคในหลอดเลือด เนื้อสัตว์มีสารอาหารที่สำคัญต่อการผลิตพลังงานแก่เซลล์หัวใจ อย่างโคคิวเทนก็จะช่วยลดความดัน ทำให้หลอดเลือดและหัวใจเราทำงานได้อย่างราบรื่นนั่นเอง